ทุกคนมาดูความน่ารักของน้องแมวกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าโมเนี่ยเป็นทาสแมวทิพย์ตัวยงค่ะ ก็คือชอบแมวมากแต่ว่าไม่กล้าเลี้ยงนะคะ กลัวนู่นกลัวนี่ไปหมดเลย แต่พอดูความน่ารักของน้องบ่อยๆแล้วเนี่ยก็เริ่มอยากจะเลี้ยงขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะค่ะ แถมใครที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็คงจะเห็นแล้วว่าเดี๋ยวนี้มีคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ แต่ปัญหาที่ทำให้ใครหลายๆคนนะคะเบรกเรื่องการเลี้ยงน้องไว้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องการให้อาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ จะให้อาหารทิ้งไว้ก็กลัวน้องกินจนอ้วนตุบเสียสุขภาพค่ะ และถ้าใครที่เจอน้องที่กินยากๆเนี่ยให้อาหารทิ้งไว้แล้วโดนลมน้องก็จะกินไม่อร่อยแล้วก็ไม่อยากกินอีกทำให้ทาสอย่างเราๆเนี่ยกินไม่ได้ตามไปด้วยค่ะแถมยังต้องเสี่ยงเจอปัญหามดหรือแมลงจะคอยให้อาหารทุกมื้อเองเนี่ยก็ไม่ไหวค่ะไม่มีเวลาปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้นะคะโมจะมาแนะนำให้รู้จักกับเครื่องให้อาหารอัตโนมัติพร้อมกล้องจากแบรนด์ Petoneer ค่ะ รุ่น Nutri Vision และ Nutri Vision Mini ซึ่งเรานะคะจะมาตอบทุกข้อสงสัยแล้วก็ลองใช้ให้ดูจริงแบบครบทุกเหตุการณ์เลยละค่ะ เอาไว้เป็นข้อมูลนะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะซื้อเจ้าเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถใช้เครื่องนี้ในการดูแลสัตว์เลี้ยงแทนเราได้ค่ะ สำหรับความแตกต่างนะคะ รุ่นที่มีคำว่ามินิเนี่ยจะจุอาหารได้น้อยกว่าค่ะ อยู่ที่ สองจุดหก ลิตร และรุ่นที่เป็นรุ่นปกตินะคะ จะจุอาหารได้ สามจุดเจ็ด ลิตรเลยล่ะค่ะสำหรับรุ่นที่มีคำว่า Vision นะคะ ที่อยู่ข้างๆโมทั้งสองรุ่นเลย ทั้งไซส์ปกติแล้วก็ไซส์มินิเนี่ยมาพร้อมกับกล้องความคมชัดระดับ เอช ดี ค่ะ แถมมีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงในตัวทำให้เราสามารถคุยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องได้ด้วยค่ะ นอกจากความแตกต่างที่พูดไปแล้วนะคะ เรื่องการทำงานอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือสามารถสั่งงานผ่านแอป Petoneer ได้ ตั้งเวลาในการให้อาหารได้กำหนดปริมาณอาหารที่ให้ต่อครั้งได้ค่ะ แล้วก็มีไฟแจ้งเตือนปริมาณอาหารที่เหลืออยู่ในเครื่องด้วย รวมถึงมีระบบพลังงานสำรองเหมือนกันค่ะ สำหรับรุ่น Nutri Vision และรุ่น Nutri นะคะ เมื่อเปิดกล่องออกมาเนี่ยจะเจอกับตัวเครื่องก่อนเลยค่ะ และเมื่อกดปุ่มเปิดฝานะคะ เราก็จะเจอกับชามให้อาหาร รวมถึงหัวอะแดปเตอร์ ห้า โวลต์ค่ะ และสาย Micro ยู เอส บี ยาว หนึ่งจุดสอง เมตรด้วยค่ะ และสำหรับรุ่น Nutri Vision Mini และ Nutri Mini นะคะ เมื่อเปิดกล่องออกมาจะเจอกับตัวเครื่องแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับการเปิดฝาถังเก็บอาหารนะคะ จะต้องหมุนแบบนี้เลยค่ะ และเมื่อเปิดฝาออกมานะคะ เราจะเจอกับชามให้อาหาร และสาย ยู เอส บี Type C ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร รวมถึงซองกันชื้นมาให้ด้วยค่ะ สำหรับรุ่นมินินะคะ จะไม่มีหัวอะแดปเตอร์แถมมาให้ จะต้องซื้อเพิ่มเอาเองนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบที่ต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลาค่ะ สำหรับพลังงานสำรองนะคะ จะใช้ในกรณีไฟตกหรือไฟดับเท่านั้น เพื่อให้เครื่องเนี่ยยังสามารถทำงานได้ตามเวลาที่ตั้งไว้ค่ะสำหรับเรื่องพลังงานสำรองนะคะ ของรุ่น Nutri Vision เนี่ยจะเป็น power bank ค่ะ ซึ่งจะเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี เอ นั่นเอง โดยจะใช้กี่มิลลิแอมก็ได้นะคะ แต่ว่าขนาดจะต้องยาวไม่เกิน สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร กว้างไม่เกิน เจ็ด เซนติเมตร และสูงไม่เกิน สาม เซนติเมตรค่ะ ส่วนรุ่น Nutri Vision Mini นะคะ จะใช้เป็นถ่าน แอล อาร์ สิบสี่ หรือถ่านไซส์ สี่ ก้อนกลมๆแบบนี้เลยค่ะ จำนวน สี่ ก้อนนะคะ สำหรับถ่านแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเลยล่ะค่ะ ขั้นแรกเราก็ต้องมี Wi-Fi ก่อนนะคะ ซึ่ง Wi-Fi ที่สามารถใช้ได้เนี่ยจะต้องเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้น ไม่สามารถใช้ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ หรือ Wi-Fi ของหอที่ต้องมี username password ในการเข้าระบบทุกครั้งนะคะ สำหรับการใช้งานจาก AirCard หรือว่า แอล ที อี Router นะคะ แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แต่จะไม่แนะนำการแชร์ Hotspot ผ่านมือถือนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อตลอดเวลาค่ะ เอาไว้สำหรับกรณีที่อยากให้อาหารผ่านแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าการเข้ามาส่องน้องๆจากกล้องที่อยู่ในตัวเครื่องค่ะ ขั้นต่อมาที่ต้องมีนะคะก็คือแอป Petoneer นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน App Store Play Store Huawei App Gallery ค่ะ เมื่อเน็ตพร้อมแอปพร้อม เรามาเริ่มเชื่อมต่อกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเข้ามาในแอปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นลงทะเบียนค่ะ หรือถ้าใครที่มี Account แล้วนะคะ สามารถเข้าสู่ระบบได้ที่ปุ่มนี้เลยค่ะ เมื่อเข้าระบบเรียบร้อยนะคะ จะต้องกดเครื่องหมายบวกเพื่อค้นหาอุปกรณ์ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะต้องเลือกรุ่นอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อค่ะ โดยอุปกรณ์นะคะจะต้องอยู่ในระยะไม่เกิน หนึ่ง เมตรค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ จะต้องกดปุ่มเหนือกล้องค้างไว้ ห้า วินาทีจนกว่าไฟจะกระพริบช้าค่ะ ต่อมานะคะให้กรอกรหัสผ่าน Wi-Fi ของเราค่ะ จากนั้นนะคะเอา คิว อาร์ Code จากโทรศัพท์ให้กล้องสแกนจนมีเสียงแบบนี้ค่ะ เมื่อกดปุ่มได้ยินเสียงรอค้นหาแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่หากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงไฟสีขาวด้านบนจะติดค้างแสดงว่าต่อ Wi-Fi อยู่ค่ะ หากไม่สำเร็จนะคะ ให้กดยกเลิกแล้วก็กลับไปค้นหาอุปกรณ์ใหม่อีกครั้งค่ะ
สำหรับวิธีการให้อาหารนะคะ หากต้องการให้อาหารโดยตรงผ่านตัวเครื่องเนี่ยสามารถกดตรงบริเวณปุ่มที่อยู่ด้านบนของกล้องได้เลยค่ะ ซึ่งอาหารนะคะจะออกมาทั้งหมด สิบ กรัม หรือว่า หนึ่ง ส่วนนั่นเอง ส่วนวิธีการให้อาหารในแอปนะคะ สามารถกดเลือกที่อุปกรณ์ได้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มให้อาหารด่วนนะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยจะออกมา สิบ กรัม หรือว่า หนึ่ง ส่วนเช่นกันค่ะ สำหรับการตั้งเวลาในการให้อาหารนะคะ ให้กดตรงรูปเอกสารและนาฬิกาที่อยู่ด้านขวาค่ะ โดยกดเพิ่มกำหนดการให้อาหารค่ะ ซึ่งจะสามารถเลือกเวลาและปริมาณอาหารที่ให้ได้นะคะ แต่จะไม่สามารถเลือกเป็นวันๆได้ เช่น วันจันทร์ให้ สาม ครั้ง วันอังคารให้ สี่ ครั้ง จะต้องเหมือนกันทุกวันค่ะ และถ้าหากเรากดวันด้านบนออกนะคะ วันนั้นเครื่องจะไม่ให้อาหารเลยค่ะ ดูได้จากเครื่องเท่านั้นนะคะ ผ่านสีของไฟ แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งถ้ากดให้อาหารแล้วไม่ขึ้นไฟสีแดงนะคะ แปลว่าอาหารเหลือมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้ากดให้อาหารแล้วมีไฟสีแดงกระพริบเร็วๆนะคะ แปลว่าอาหารเหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ถ้าให้อาหารแล้วนะคะ มีการติดค้างในระบบทำให้เครื่องทำงานไม่ได้เนี่ย จะขึ้นเป็นไฟสีแดงค้างค่ะ กดเข้าไปที่อุปกรณ์ในแอป Petoneer ก่อนเลยนะคะ และกดเลือกเป็นวิดีโอค่ะ ภาพก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ตัวมุมซ้ายของภาพนะคะ จะเลือกระดับความชัดได้ค่ะ และมุมขวานะคะ จะเป็นการขยายภาพให้เต็มจอค่ะ แถวด้านบนสีเทาตรงนี้นะคะ สามารถใช้ถ่ายรูปบันทึกวิดีโอ แล้วก็ดูรูปภาพได้ค่ะ และแถบด้านล่างสีเขียวตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ลำโพงอยู่ ซึ่งสามารถเปิดปิดลำโพงจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าเสียงลำโพงเนี่ยอาจจะเบานิดนึงนะคะ ทุกคนอาจจะต้องใช้หูฟังในการช่วยฟังนิดนึง
ตรงกลางนะคะจะมีรูปไมโครโฟนอยู่ค่ะ เมื่อต้องการพูดคุยกับน้องๆนะคะ ก็คือกดค้างค่ะ แล้วก็พูดได้เลยเหมือนวอนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีปุ่มให้อาหารด่วนอยู่ด้านขวาอีกด้วยค่ะ ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาจำลองสถานการณ์ไฟดับด้วยปลั๊กสามตากัน แต่ทุกคนก็ห้ามลืมใส่พลังงานสำรอง แล้วก็ต้องคอยเช็คแบตเตอรี่ที่เหลือด้วยนะคะ เจ้าเครื่องนี้นะคะสามารถให้อาหารสัตว์ได้หลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ เอาไปไว้ในกรงก็ได้นะคะ ใครที่เลี้ยงกระต่าย เลี้ยงหนู เลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัขพันธุ์เล็ก หรือว่าใครที่เลี้ยงไก่ตาม สามารถใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถให้อาหารชนิดไหนได้บ้างค่ะ ไปกัน จบไปแล้วนะคะสำหรับ เก้า คำถาม เก้า คำตอบที่โมมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยพิจารณารับน้องๆเข้ามาอยู่ในชีวิตได้อย่างไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยดูแลเขาได้อย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะ และสำหรับใครที่มีน้องๆที่น่ารักอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้มีความสุขสนุกกับน้องๆได้ทุกวันไปนานๆเลยนะคะ และสำหรับเดือนแห่งความหลากหลายในความรักนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยยังมีความรักให้กันอยู่เสมอค่ะ ไม่ใช่แค่กับมนุษย์นะคะ แต่กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งต่างๆรอบตัว รวมถึงอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป